ว้าวมาเรียกความฟินบนถนนสีลมกันเลยทีเดียวเมื่อ brand ambassador สาวสุดฮอตญาญ่า อุรัสยา ควงคู่หนุ่มหน้าใสมาร์ชจุฑาวุฒิขึ้นเวทีโชว์ผิวเนียนใสในบรรยากาศแสนหวานของดอกกุหลาบสีชมพู ในงานเปิดตัว Pond's Flawless White Dewy Rose แถมงานนี้ทั้งคู่ยังร่วมเดินแจกผลิตภัณฑ์ให้กับแฟนๆชาวสีลม ได้ดูแลผิวสวยกันอีกด้วยอ่ะอาว่าแต่สาวยาย่ามีผิวใสโดนใจขนาดนี้ มีเคล็ดลับยังไงบอกกันบ้างสิคะ
สำหรับญาญ่านะคะ คือการที่เราต้องดื่มน้ำเยอะๆทำความสะอาดผิวให้ดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากคือบำรุงค่ะ เพราะว่าการที่เราต้องทำงานทุกวันแต่งหน้าทุกวันก็ต้องบำรุงด้วยผลิตภัณฑ์ที่เข้ากับผิวหน้า
เชื่อว่าถ้ามีผิวสวยจะทำให้สาวไทยมีความมั่นใจยังไงบ้าง
คือด้วยด้วยประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ถ้าผิวหน้าเราสวย ถ้าเรารู้สึกว่า มั่นใจกับผิวหน้าเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีออร่าด้วย ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นมากๆค่ะ
และอีกไม่นานสาวยาย่าก็คงจะรับลุยงานได้เต็มที่สักที เพราะเร็วๆนี้ก็จะเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว ส่วนข่าวที่มีเพจแอนตี้เมาว่าสาวยาย่าไม่คู่ควรกับหนุ่มณเดชน์เอาซะเลย แต่เหมาะกับสาวเซ็กซี่มากกว่าเนี่ย ญาญ่าว่าไง
หนูก็อาจจะยังไม่ถึงวัยเซ็กซี่มั้งคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูรู้สึกว่าปีนี้หนูเริ่มโตขึ้นนิดนึงอะค่ะ